ใครเคยกินไหมตำบักต้องวันนี้เก็บมาจากต้นเลยนะครับผม อันดับแรกปอกเปลือกก่อน ปอกเปลือกเสร็จแล้วครับผมตำบักพริก
ต่อไปเผ็ดๆไปเลยจวดจาด ใส่พริก กระเทียมนิดนึงกับพ่อสีคิว ตาม
Ladies and gentlemen.
ยำบักกระท้อนลง
ครับยังไงคนบันไดครับนี่
อุบล100%เลย <laughs> อันนี้คือกระท้อนหวานเนี่ย
Okay.
ตาหวานกินละตาหวานเลย
แล้วตาหวานขยักตาแป๋วก็40ดีกรี
ไปเราก็จะปรุง นี่วันนี้ใช้ตัวนี้เลย น้ำจิ้มปรุงรสอเนกประสงค์ อันนี้มีน้ำปลา น้ำตาลเคี่ยวให้แล้วเรียบร้อยเนี่ยลงไปเลยปึ๊บตำขาดบ่ได้เลย เติมน้ำปลาร้านิดนึงเพื่อความนัวของใครไม่รู้นะครับผม ถ้าอยากได้ติดต่อหลังไมค์มาได้เลย <laughs> หวาน ตำบักตรอง แซ่บ
ว้าว
ตำกระท้อน อร่อย นัว จับ ตัวเดียวเอาอยู่ตำบักต้องก็ได้นะครับ